ป้ากำลังทำให้ฉันเดือดร้อน ป้าก็ก้มกราบฉันสิ
ถ้าป้ากราบจะให้ป้าจริงๆเหรอจ๊ะ
นี่ออฟคะ ออฟเนี่ยควรลงไปดูหน่อยนะคะ ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยให้ขอทานมาขอทานที่บริษัทแบบเนี้ย
ขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าป้าเป็นญาติของฉันเองนะจ๊ะ ไม่ใช่ขอทานนะคะ
หนู
โอ๊ยป้า นี่ออกไปอยู่ห่างๆฉันเลยนะ อย่ามาใกล้ฉัน ดูสิเนี่ย เนื้อตัวก็สกปรกมาแมม
ป้าขอตังค์หน่อยสิคะป้าหิวข้าวแหละ ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องป้าเลยป้าหิวอ่ะป้าขอตังค์หน่อยไม่ได้เหรอจ๊ะ
นี่ป้าอยากได้เงินมากใช่ปะ งั้นป้าก็ก้มกราบฉันสิ ถ้าป้ากราบฉันเนี่ยนะ ฉันให้เลย
จริงเหรอจ๊ะ ถ้าป้ากราบจะให้ป้าจริงๆเหรอจ๊ะ อย่าหลอกป้านะ ป้ากราบก็ได้จ้ะ
ป้าคะ อย่านะคะป้า นี่คุณมันไม่มากไปหน่อยเหรอ
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วย มันไม่ใช่เรื่องของแกนี่ ก็นางป้าเนี่ยมันอยากได้เงินไง ฉันก็เลยจะให้มันกราบ
ป้าคะ ป้ายังไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหมคะ
ใช่อ่ะยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เมื่อวานป้าหิว
นี่ค่ะป้า เอาเงินนี่ไปซื้อข้าวกินนะคะ
ขอบใจแม่หนูมากๆเลยนะจ๊ะป้ายังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เมื่อวาน
ค่ะ
โห นี่จะเรียกว่าน่าสงสารหรือว่าน่าสมเพชดีล่ะ ฉันว่าฉันไปดีกว่านะ เสียเวลาทำงานทำการฉันหมด
ก็ไปสิ แหมไม่ได้มีใครมามัดเท้าคุณไว้นี่
อีนางบ้า
อย่าไปสนใจเลยค่ะป้า ปล่อยเขาไปนั่นแหละ
ยังไงป้าก็ขอบใจหนูมากเลยนะ
จ้ะเอา
ป้าจะรีบไปหาซื้อข้าวกินนะ
ป้าคะ เดี๋ยว หลบก่อนเลยค่ะหลบก่อนค่ะ
หลบอยู่ตรงไหนอะ
หลบเร็วนะคะมาแล้ว สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีครับ มาแต่เช้าเลยนะครับ
มันเป็นหน้าที่นะคะ
เอาขนมมาฝากครับ แม่ผมเป็นคนทำเองเลยนะครับ อาจจะโบราณหน่อย แต่อร่อยครับ
ขอบคุณนะคะ ป้า ป้าป้า
อ่า
ออกมาได้แล้วจ้ะ
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วจ้ะป้า เอ้าป้าแล้วทำไมไม่ถอยออกทางนู้นล่ะ
ป้าก็ตัวเล็กขนาดนี้เนาะ
จ้ะตัวเล็ก <laughs> นี่ป้า เอาขนมไปทานนะจ๊ะป้าเนี่ย ท่านประธานอ่ะบอกว่าแม่ท่านประธานทำเองเลยนะเป็นขนมโบราณ เอาไปทานนะจ๊ะป้า
ท่านประธานก็ให้หนูไม่ใช่เหรอเดี๋ยวเขาจะเสียน้ำใจเอานะ
เอาไปเถอะจ้ะป้าไม่เป็นไรหรอก
แล้วหนูไม่เอาไว้ทานบ้างเหรอ
งั้นเอางี้ งั้นเดี๋ยวหนูเอาไว้ชิ้นหนึ่งก็ได้จ้ะที่เหลือป้าเอาไปกินเลยนะจ๊ะ
เอาอีกไหมอ่ะ
ไม่เอาแล้วจ้ะจะได้อิ่มๆ
ขอบใจหนูมากนะเป็นบุญของป้าจริงๆเลยที่มาเจอหนูแม่หนูใจดีขนาดนี้ ขอให้หนูจำเริญจำเริญนะ
สาธุจ้ะป้าป้าเดี๋ยวมานั่งตรงนี้ก่อนก็ได้นะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวฉันก็ไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
นั่งได้เหรอ
นั่งได้เลยจ้ะแต่ก็หลบๆคนหน่อยก็แล้วกันเดี๋ยวฉันจะโดนว่าเอาน่ะแต่ว่าป้าไม่ต้องไปหลบใต้โต๊ะอีล่ะเดี๋ยวจะหัวทิ่มหัวตำไป ยังไงก็เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนละกันนะจ๊ะ
ได้จ้ะขอบใจนะจ๊ะหนู
จ้ะ
เอาไอ้วันนี้มาแต่เช้าเลยนะ แต่ทำไมดูเหมือนอารมณ์ไม่ดีจัง
ก็ไปเจอขอทานมาสิคะ มันมาขอเงิน เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ คิดแล้วก็ไม่อยากจะพูดถึง ขนลุกอะค่ะ นี่ออฟคะ ออฟเนี่ยควรลงไปดูหน่อยนะคะ ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยให้ขอทานมาขอทานที่บริษัทแบบเนี้ย
เอาเถอะเอาเถอะ เรื่องมันก็ผ่านมาแล้วเนี่ย อย่าพูดให้อายอารมณ์เสียเลยนะ
ค่ะ อายก็ว่าแบบนั้นแหละ เออ ออฟคะ
หืม
วันนี้เราไปช้อปปิ้งกันไหมคะ อายรู้สึกเบื่อเบื่อค่ะ
อืม วันนี้ผมไม่ว่างอะดิไอ เนี่ยผมต้องเคลียร์งาน ไม่รู้วันนี้จะเสร็จทันไหม
โหออฟ เดี๋ยวนี้ ออฟเห็นงานสำคัญกว่าอายเหรอคะ
ไม่ใช่อย่างนั้น เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยโอนเงินให้คุณ แล้วคุณอยากจะซื้ออะไรช้อปปิ้งอะไร คุณซื้อได้ตามสบายเลย โอเคไหม
ก็ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวอายไปก่อนนะคะ
เลิกอารมณ์เสียได้แล้ว
นี่ป้า ป้ามานั่งเกะกะอะไรตรงนี้นะคะ แล้วนี่ยามไปไหน ปล่อยให้ขอทานมานั่งตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย ออกไปเลยนะ ไป
นี่ป้าก็ไม่ได้มาทำอะไรให้หนูเดือดร้อนนี่จ๊ะป้าก็แค่มานั่งกินขนมตรงนี้เฉยๆกินหน่อยไหมเนี่ยอร่อยนะ
ยี สกปรก นี่ ไม่ได้ทำให้ฉันเดือดร้อนงั้นหรอ ก็นี่ไง ป้ากำลังทำให้ฉันเดือดร้อน นั่งเกะกะหน้าบริษัทของฉัน
อ๋อนี่บริษัทของหนูเหรอจ๊ะ ป้าขอโทษนะ ที่มาทำให้เดือดร้อน
นี่ บริษัทของแฟนฉันเนี่ย ก็เหมือนบริษัทของฉันนั่นแหละ นี่ป้ารีบออกไปเลยนะ ไปขอทานที่อื่นเลยไป เกะกะจริงๆเลย ไปสิ ไป
นี่คุณ
ไป
นี่อะไรกันคะ
นี่แกไม่แหกตาดูมั้งเหรอ ปล่อยให้ขอทานมานั่งเกะกะได้ยังไง ถ้าฉันกลับมาแล้วยังเห็นขอทานเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ แกโดนไล่ออกแน่
ป้าจะไปไหนคะ
ก็นางผู้หญิงใจร้ายคนนั้นน่ะสิเขาไล่ป้าเขาไม่ให้ป้านั่งแถวนี้อ่ะ
โหป้างั้นเอางี้เดี๋ยวป้าไปกินข้างหลังบริษัทก็ได้นะคะ
ไปได้จริงๆเหรอ
ได้สิคะ
แล้วถ้านางผู้หญิงใจร้ายคนนั้นย้อนกลับมาอีกทีจะทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวถ้าเขากลับมาอีกนะคะเดี๋ยวหนูจะปกป้องป้าเองเลยค่ะ
ขอบใจหนูมากๆเลยนะหนูนี่ช่างเป็นคนดีจริงๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะไปเดี๋ยวฉันพาไปนะจ๊ะ อ้าวป้า นี่วันนี้ฉันเตรียมข้าวไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะป้า
ขอบใจมากเลยจ้ะหนู
จ้ะป้า เนตป้าฉันว่าป้ามาทำงานเป็นแม่บ้านที่นี่ดีกว่านะจ๊ะเดี๋ยวฉันน่ะบอกท่านประธานให้
จะดีเหรอจ๊ะบริษัทเขาออกจะใหญ่โต ถ้าป้ามาทำงานที่นี่มันจะเหมาะกับป้าเหรอจ๊ะ
เอาน่า ลองดูมันก็ไม่เสียหายหรอกจ้ะ เดี๋ยวป้านั่งรอฉันตรงนี้นะจ๊ะ อ๋อแล้วก็อย่าไปไหนเลยนะจ๊ะป้า เดี๋ยวฉันน่ะจะโดนแฟนท่านประธานว่าเอาอีกนะ แล้วก็เดี๋ยวฉันน่ะจะไปถามท่านประธานให้ แล้วป้าก็บอกนะว่าเป็นญาติกับฉันมาจากต่างจังหวัดนะจ๊ะ
ได้จ้ะได้จ้ะเดี๋ยวป้าจะนั่งรอหนูอยู่ตรงนี้นะ
ได้เลยจ้ะ
ตายแล้ว นี่ใครให้แกเข้ามาในนี้ฮะมาขอทาน นี่ คอยดูนะนางยามวันนี้แกโดนไล่ออกแน่
ใครจะโดนไล่ออกเลยจ้ะหนู
นี่แกยังจะมาย้อนฉันอีกเหรอ ออกไปเลยนะไปสิ ไป
อ้าวแม่ ไปไหนมาครับ แล้วทำไมแม่ถึงแต่งตัวแบบนี้ เออแม่ผมจะแนะนำแฟนของผมให้แม่รู้จัก
คนไหนล่ะจ๊ะลูก
นี่ไงครับอายแฟนผม สวยไหมครับ
ออฟคะ นี่ขอทานเนี่ยเป็นแม่คุณเหรอคะ
ขอทานอะไรกัน นี่แม่ของผม
คำก็ขอทานสองคำก็ขอทานเป็นขอทานแล้วมันไม่ดีตรงไหนเหรอไปทำอะไรให้คุณเดือดร้อนเหรอ
คุณแม่คะหนูขอโทษนะคะ คือหนูไม่รู้จริงๆอะค่ะว่าคุณเป็นแม่ของออฟอะค่ะ แล้วทำไมคุณแม่ถึงแต่งตัวแบบนี้ล่ะคะ
ทีแรกกันนะฉันก็กะแค่จะลองใจพนักงานของฉันดูเพื่อว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งให้เขา แต่ช่างบังเอิญจริงๆที่ฉันมาเจอธาตุแท้ของว่าที่ลูกสะใภ้ของฉันเอง
คุณออกไปเลยนะ ผมไม่ต้องการผู้หญิงอย่างคุณมาเป็นเมียผม
คุณคะฉันขอโทษนะคะ คุณคะ
ผมไม่รับคำขอโทษจากคุณ เชิญครับ
ตบสิ
ไม่เป็นไรนะครับแม่
อ๋อแม่ไม่เป็นไรหรอกลูก เอาว่าแต่ออฟเดี๋ยวช่วยไปเรียกยามหน้าบริษัทมาให้แม่หน่อยสิ
ครับแม่ ยามเปิ้ล ยามเปิ้ล ยามเปิ้ล
มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะท่านประธาน ป้าทำไมมานั่งตรงนี้ล่ะฉันบอกให้ป้ารออยู่ข้างนอกแล้วเดี๋ยว ฉันก็โดนไล่ออก อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะท่านประธาน พอดีว่าป้าเป็นญาติของฉันเองนะจ๊ะไม่ใช่ขอทานนะคะ
ขอทานที่ไหนกันล่ะเนี่ยแม่ผม
ฮะ แม่ท่านประธาน
ใช่
ขอโทษด้วยนะคะ
ใช่จ้ะฉันเป็นแม่ของออฟเอง ออฟถ้าหากว่าลูกอ่ะอยากจะหาเมียดีๆสักคนนะลองเปิดใจให้หนูเปิ้ลดูสักครั้งสิลูก
ยามเขาไม่ชอบผมหรอกครับแม่
มาจ้ะป้า มานั่งกินตรงนี้แล้วกันนะจ๊ะป้า
ว่าแต่หนูอ่ะทำงานที่บริษัทนี้นานหรือยังจ๊ะทำไมไม่เคยเห็นหน้าเลยอ่ะ
ก็ไม่นานหรอกจ้ะป้า
อืม แล้วทำงานที่นี่มันไม่ดีเหรอทำไมหนูถึงทำหน้าเศร้าจังล่ะ
คือว่า ฉันแอบชอบท่านประธานนะจ๊ะ แต่ว่า มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกจ้ะป้า ฉันน่ะมันก็เป็นแค่ยาม จะไปคบกับท่านประธานได้ยังไง อีกอย่างท่านประธานก็มีแฟนแล้วแฟนท่านประธานน่ะทั้งสวยทั้งรวยแถมยังไฮโซอีก
โอ้หนู หนูอย่าไปน้อยใจในโชคชะตาเลยนะจ๊ะ คนดีๆแบบหนูอ่ะ สักวันหนึ่งโชคชะตาก็จะเข้าข้างเราเอง
โชคชะตาก็มีได้แต่ในฝันเท่านั้นแหละจ้ะป้า มันจะไปเป็นจริงเหมือนในละครได้ยังไงกันล่ะ
คุณชอบผมจริงๆเหรอครับเปิ้ล แล้วคุณชอบมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ค่ะ ฉันชอบคุณค่ะแต่ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าฉันก็เป็นแค่ยามอะค่ะ
หนูเปิ้ล หนูอย่าคิดอย่างนั้นสิลูก ดูพ่อตาออฟสิ เขาเป็นถึงเจ้าของบริษัท ยังมารับกับป้าที่เป็นแม่ค้าข้างทางได้เลย ขอเพียงแต่เราจริงใจรักกัน แล้วก็พร้อมที่จะสู้ไปด้วยกัน แค่นั้นแหละ ถ้าหนูบอกว่าหนูเป็นแค่รปภและไม่เหมาะสมกับตาออฟอ่ะ หนูก็มาเป็นเลขาของตาออฟดูสิลูก ว่าไงตาออฟ
ผมเห็นด้วยครับแม่ แล้วคุณล่ะ เห็นด้วยกับผมไหม
ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ